เพื่อนๆกำลังอยากรู้อยู่ไหมครับว่าการเล่นโยคะจะช่วยลดความอ้วนลดพุงและกระชับสัดส่วนได้เหมือนกันกับการเล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอหรือเปล่า เราควรเล่นโยคะท่าไหนบ้าง และควรเล่นโยคะกี่ครั้งต่ออาทิตย์เพื่อเพิ่มการ burn ไขมัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเล่นโยคะ สามสิบ นาทีตอนเช้าตอนท้องว่าง มันจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้กี่แคลอรี่ และจะมีโยคะท่าไหนบ้างที่ช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดเป็นต้นประเด็นก็คือเราอาจจะเป็นคนชอบเล่นโยคะมากกว่าการออกกำลังกายแบบอื่น หรือบางทีร่างกายเรายังอาจจะไม่พร้อม เช่นน้ำหนักเยอะหรือว่าเจ็บเข่า และบางทีเราอาจจะเห็นคนอื่นที่เล่นโยคะแล้วหุ่นดีขึ้น และอาจจะเคยได้ยินมาว่าการเล่นโยคะก็ช่วยลดน้ำหนักและลดไขมันได้ดีเหมือนกันด้วย แต่ทีนี้การเล่นโยคะจะเป็นเหมือนว่าการบิดไปบิดมามากกว่า แล้วมันจะช่วยเราลดไขมันได้ยังไง เราควรเล่นโยคะแบบไหน หรือเราจำเป็นจะต้องเล่นโยคะควบคู่ไปกับเวทเทรนนิ่งหรือเปล่าเป็นต้นสวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม และวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าการเล่นโยคะจะช่วยลดความอ้วนลดพุงและกระชับสัดส่วนได้จริงหรือเปล่า และจะมีทิปอื่นๆมาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ การฝึกเล่นท่าโยคะต่างๆ จะไม่ใช่เรื่องง่าย และเราจะต้องหาเวลามาฝึกทำท่าหรือว่าโยคะโพสต่างๆ เหมือนกันกับการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอเลยทีนี้การเล่นโยคะนะครับจะช่วย burn แคลอรี่ได้ดี เหมือนกันกับการเล่นคาร์ดิโอและการเล่นเวทเทรนนิ่งจริง แต่อัตราการเผาผลาญนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของท่าโยคะที่เราทำด้วย หรือยิ่งเรามีประสบการณ์เยอะ สามารถออกแรงดันหรือส่งตัวได้ดีขึ้นเท่าไหร่ อัตราการเผาผลาญไขมันก็จะมีมากขึ้นตามมานั่นเองครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆอาจจะได้ยินมาตลอดว่าประโยชน์เด่นๆของการเล่นโยคะก็คือช่วยให้จิตใจสงบคลายเครียดได้รีแลกซ์และเราได้เพิ่มความทนทานให้กับกล้ามเนื้อไปพร้อมกันด้วย วันนี้เรามาดูกันครับว่าประโยชน์ของการเล่นโยคะมีอะไรบ้าง และมันดีต่อการลดความอ้วนหรือเปล่า หนึ่งก็คือโยคะอาจจะช่วยเรามีสติหรือว่า mindfulness มากขึ้น เพราะในการเล่นโยคะนะครับ เราจะต้องมีการทรงตัวหรือการฝึกท่าโยคะต่างๆ เราจะต้องทำตัวให้นิ่ง ซึ่งนี่จะช่วยเพิ่มการมีสติและส่งผลดีต่อการกินอาหารแบบมีสติที่เรียกว่า mindful eating มากขึ้นนั่นเอง นั่นก็คือเราจะเริ่มเข้าถึงรสชาติ เนื้อสัมผัส ความหิว และความอิ่มของร่างกายเราได้ดีขึ้น หรือการเล่นโยคะนะครับ จะช่วยเราควบคุมอาหารได้ดีขึ้นทางอ้อม โดยเฉพาะการเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น และลดปริมาณอาหารแปรรูปหรือของหวานที่ทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้นนั่นเอง เช่นงานวิจัยในปี สองพันสิบห้า พบว่าการเล่นโยคะอาจจะช่วยเรากินผักและธัญพืชต่างๆมากขึ้นกว่าของมันและของทอดได้เป็นต้น นอกจากนี้นะครับ ระหว่างที่เราเล่นโยคะ คู่ฝึกจะแนะนำว่าท้องเราควรจะว่างหรือไม่มีอาหารเยอะเกินไป ซึ่งนี่จะช่วยเราเลือกกินอาหารที่ดี มีประโยชน์ และมีปริมาณที่เหมาะสมทั้งก่อนและหลังการเล่นโยคะอีกด้วยครับ สองก็คือโยคะอาจจะช่วยเราเริ่มนอนหลับได้เร็วและสนิทขึ้น อย่างที่เพื่อนๆรู้ดีว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการนอนน้อยกว่าวันละ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง จะมีผลทำให้เราเสี่ยงที่จะมีน้ำหนักเกิน หรือมีค่า บี เอ็ม ไอ สูงเกินเกณฑ์ได้ เช่นจากการรวบรวมบทสรุปจากงานวิจัยกว่า ยี่สิบ ชิ้น และมีผู้เข้าร่วมทดลองกว่า สามแสน คนพบว่าผู้เข้าทดลองที่นอนน้อยกว่าคืนละ เจ็ด ชั่วโมง จะมีความเสี่ยงที่จะอ้วนขึ้นมากถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะครับ การนอนน้อยเกินไปจะทำให้ขนาดรอบเอวใหญ่ขึ้น และมีไขมันที่พุงเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติอีกด้วยเป็นต้น ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะกินดีหรือออกกำลังกายเยอะแล้วก็ตาม แต่ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ เราจะเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ ตะบะแตก และอ้วนในที่สุดได้ ทีนี้อย่างที่เกริ่นไปว่าการฝึกเล่นโยคะจะช่วยเรามีสติมากขึ้น และได้บริหารกล้ามเนื้อหรือได้ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย ซึ่งอาจจะช่วยเรานอนหลับได้เร็วและลึกขึ้น นอกจากนี้นะครับ การเล่นโยคะยังมีส่วนช่วยลดระดับฮอร์โมนเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล ที่มีผลทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันที่พุงมากขึ้นอีกด้วยครับ สาม โยคะอาจจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้มากขึ้น รู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้การเล่นโยคะจะเป็นเหมือนการเล่นคาร์ดิโอหรือว่า aerobic exercise เพราะเราจะสามารถหายใจเข้าออกได้คล่อง และทำได้เรื่อยๆแบบไม่เหนื่อยมาก แต่ตอนนี้นะครับ โปรแกรมและวิธีเล่นโยคะจะเริ่มมีท่าที่ยากและท้าทายร่างกายเรามากขึ้น โดยเฉพาะท่าโยคะที่เรียกว่า อัชทังกา ชาทุรังกา และวินยาสา ซึ่งโยคะที่อยู่ในระดับ Intermediate ถึง Advanced นี้นะครับ จะส่งผลดีต่อการฝึกความทนทานให้กับกล้ามเนื้อ และช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้มากขึ้น นอกจากนี้การเล่นโยคะแบบ Restorative Yoga เช่นการทำ Asana and Flow ยังมีส่วนช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย เหมาะกับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่ม หรือคนที่น้ำหนักเกิน และอาจจะช่วยเราลดไขมันได้เร็วขึ้นด้วย ในแง่ของการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนนะครับ การเล่นโยคะจะช่วยเราเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร และการออกกำลังกายได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่เครียด และที่สำคัญเราจะเริ่มมีสติมากขึ้นนั่นเอง คำถามสุดท้ายก็คือ การเล่นโยคะเพื่อลดน้ำหนัก เราควรเล่นครั้งละกี่นาที และบ่อยแค่ไหนในหนึ่งอาทิตย์ ในการเล่นโยคะเพื่อลดความอ้วนนะครับ สำหรับ beginner เราอาจจะเริ่มเล่นโยคะที่หาดูได้ใน YouTube หรือคลาสออนไลน์ต่างๆก่อนได้ ซึ่งเราอาจจะเริ่มเล่นโยคะแค่ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อน และฝึกแบบวันเว้นวัน เพื่อให้ร่างกายเราได้พัก เช่นเราอาจจะค้นหาคำว่า Vinyasa Yoga Ashtanga Yoga Power Yoga และ Yoga with Weights ที่จะมีการเพิ่มน้ำหนักหรือแรงต้านด้วยดัมเบลหรือเคเทเบลเป็นต้น ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่ฝึกโยคะมานานแล้ว เราควรเริ่มเล่นโยคะให้ได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ประมาณครั้งละ สามสิบถึงหกสิบ นาที ซึ่งเราอาจจะฝึกโยคะไปพร้อมกันกับวันที่เล่นคาร์ดิโอได้ โดยเฉพาะการเดินเร็วการว่ายน้ำและการปั่นจักรยานเป็นต้น หรือถ้าเรามีการฝึกเวทเทรนนิ่งด้วยนะครับ เราก็อาจจะเล่นโยคะหลังจากเล่นเวทเทรนนิ่งเสร็จดีกว่า เพื่อให้เป็นการยืดหยุ่นร่างกายหรือว่า stretching ไปในตัว ท้ายสุดนะครับ ในการลดไขมันที่ดีแบบยั่งยืน หนึ่ง เราจะต้องมีการเพิ่มกล้ามเนื้อ สอง เราจะต้องรักษาน้ำหนักให้อยู่ในค่ามาตรฐานหรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ สาม เราจะต้องรักษารูปร่างหรือขนาดรอบเอวให้ดีขึ้นด้วย ดังนั้นเราควรมีการควบคุมอาหารไปพร้อมกับการเล่นเวทเทรนนิ่งและเสริมด้วยการเล่นโยคะและคาร์ดิโอดีกว่าครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าการเล่นโยคะก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของการออกกำลังกายที่ช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้เหมือนกันกับการเล่นคาร์ดิโอและการเล่นเวทเทรนนิ่งและแถมการเล่นโยคะนะครับยังจะช่วยเรามีสติมากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการควบคุมอาหารและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้ดีขึ้น ดังนั้นตอนนี้เราเริ่ม plan ดีกว่าว่าเราจะเล่นโยคะตอนเช้าตอนท้องว่างในวันที่เล่นคาร์ดิโอเลยหรือเปล่า หรือเราจะเล่นเวทเทรนนิ่งก่อนแล้วค่อยเล่นโยคะทีหลังเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆเล่นโยคะอยู่หรือเปล่าครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ